ป้าพี่น้อง บ่ได้บ่พ้อหน้าแม่หน่อยโดนเติบ
โดนโดนอยู่จ้า
โดนเติบพ่อแม่หน่อยมาเตรียมงาน บ่ได้ไป
เฮ็ดกฐินกลับไปแล้ว
อืม
อันนี้ไม่เอา
ไปด้วยเลยตอนนี้ไปก่อนได้ก่อนกินก่อน
โอ้กินง่ายเนาะ
กินง่ายอยู่ไง
ก็กินซ้ำนี่ล่ะเขาก็กินเขา แม่นอาหารภัตตาคารหรูกับบ่ซ้ำอาหารบ้านเฮาแซวบอง
อันนี้อีหยัง
ผัดอันไหนได้มาผัดผักแม่
เจ้าภาพกินข้าวแล้วพี่น้อง
โอ้เปลี่ยนไหมหมู่บ้านเขาใช้ต้น
เจ้าภาพกินข้าวแล้ว
แม่หนูกินข้าวแกงอยู่ร้อยเอ็ดเอ้ยยวนยวนสีเกตแล้ว
กินได้อีกกินได้เรื่อย
ขอให้พี่ไปอาบอยู่บ้าน หน่อยเอ้ยหน่อยกินหลายหลาย
ๆเฮ้ยมันจะกินผักกันใช่
เราก็เราสิกินข้าวได้
คอยกินแล้วคอยจะไปกินยาโรคอันนั้นคอย
โรคประสาทเหรอ
แม่น
ก็ว่าปฏิเสธนะเนาะ ปัจจุบันแม่นก็ว่าแม่นโลด
นี่ก็เป็นนะกินน้ำกันได้เลยนี่
กินน้ำกันแม่นบ่
แม่นกินน้ำกันเอามาเพื่อพักหลาย
เวลาไปหาหมอก็ไปน้ำกันเตะ
สีมาโพสองหลอก
โอ้ย
อยากยังบ่อยากอยากกินยาน้ำไม่หน่อย
ยาโรคประสาท
แม่น เอามาเพื่อในเด้อพะนะ
เราบากเสียหน่อยว่าเราสิเป็นนัก
ปานใดเจ้าสิล้างหน้า
จักหน่อย
แม่ดังเลยได้ทางขางหูแม่
ไปตอนนี้แหละ ไปด่าเรากินข้าวนอนเลยได้ป่ะนี่
เอาต้นมาแล้วตัวเนี้ย
ไปหากิน
ไปนอนไปพ่อ
จะได้เช่าบาทแล้วคุยกันใช่
พอต้นอันพอต้นนอนแบบพวกแรกอย่าไปหาแล้วเรานอนข้างนอน
นอนอีหลีนอนในเคาะประตูเอา
เราต้องพักผ่อน
แล้วไหม
เอามันเฮงๆครับ กินเด็
ป๊าด
กินข้าว
กินตะบะฮู้แล้วมากินข้าวต่ออีก
เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
นั่น
บอกพ่อการใช่หมด
พอว่างเลย
คลิปลงหลาย
เอาแท็กซี่ ให้พ่อไปพักผ่อนสถานเนาะไม่ต้องไล่สด แน่ ปานบอยให้ไปพักผ่อน
ก็ยังย่างรู้หลาย
นั่นน่ะก็จมว่าปวดขาแต่
ว่ายังจังไดอ่ะ แฟนแห่งบ่ได้มาไล่อยู่น่ะ
วางไหนแต่ปั้นแต่ปากเต็มคำเนาะ
บ่ได้เป็นแฟนเท่านี่คือสิดี
จ้างแบบบ่ลำจริงนะเนาะ แบบไงทีมงาน
พ่อผมสมัครได้บ่
บ่ กูสั่งมึงเปลี่ยนแฟนดู
ล่าสุดมีอีกแล้วเด้ เออ
เอาแล้วคนนั้นล่ะ
คนไหนครับคนไหน
คนใดองค์อิงมันหลาย
คุณก็หลายเด้อ
คนที่นอนกอดได้ไหม
ว้าย ที่อยู่ในรูปแล้วเหรอ เอาฤาษีเนาะเขาเป็นฤาษีเขามีหลายเมียเนาะ
ไอ้มีมนต์คาถา
สาธุมันเสื่อมนะแม่
เขียนมันเสียมเพราะแต่นี่เขาเจ้ายังมาเอาอยู่
บรรยากาศวันนี้เราสิได้ประมาณ2-3 ล้านวิวพุ่นล่ะ
เหรอ
เออ
ต้องหมู่บ้านเหรอ
ไปอวยพรให้เจ้าเลยอีหลี
อยู่ดิ
ไปบ่ฮอดแสนไปบ่ฮอดล้านหรอกข่อยจะเอาจักแสนวิวก็พอละมื้อนี้ ถ้าเป็นไปได้นะ
อาบอยู่บ้านงาน ก็เลยออกมาจาก
สวยเป็นพิเศษแท้ ที่หลานได้นอนไปล่ะหลานนอนแล้วตั้งแต่ตี 3
ตี 3
เพิ่นรักมาก่อนหมู่เด้ เพิ่นมาก่อนหมู่
ตื่นวางใดนั่นจ้ะ
กินแกงเอาไปกิน ตามสบายเลยได้กินนี่เฮียนพี่เองจานนั้นเลย
กินเลยมั้ย
แม่นค่ะเลือกได้เลย ของหวานก็มีนี่ อันนี้เป็นแขกด้วยอันนี้แขกมากินข้าวบ้านนะ ก็เลยได้อาหารกับตำบักหุ่งสู้กินกินเพิ่นกินง่ายอยู่
กินง่ายยุ่งง่าย
แม่น
เอา แม่กินข้าวยังคะ
กินมาจากข้างนอกแล้ว
แม่นอิ่มจนร้องขอชีวิต
ออกมาเถอะลูก มันนานแล้วออกมาเลย เออพ่อขายแล้วพ่อขายแล้ว
บอกกินแต่6 โมงเช้าพุ่นลูกกินของพระสัน
ไปไหน
สวัสดีค่ะ มาแล้ว
จ้าเอ๋สวัสดี
มาแล้ว
พี่สาวมาแล้ว
มาแล้ว
เนี่ยล่าง
แฟนแฟนแฟนนี่แฟนนี่
มาหอมกับงอนมาเลย
หอมแล้ว แต่ว่าช่วงนี้อาทิตย์เดี๋ยวอาจช่วงนี้อาทิตย์สมแน่นอนเพื่อนอ่ะ
ให้ไปอาบน้ำก่อนจ้า
ถ้าสมมติว่าผ่านคลินิกความงามอ่ะจิ้มเลย เขาฉีดเข็มเดียว แล้วมันจะยุบ
มันไม่ค่อยเป็นสิวเลยโดนๆจะเป็น
ให้อุ๋งอิง1,000พ่อการ1,000ทำบุญ1,000
ให้โอเอง10,000
ป้าเกือบเป็นเฮียเส้นสวยกับหมกฮุง
ประมาณ20 นาที
แต่สาวมาข้อเมินเหรอเนี่ยมาตลอด
ได้มานั่ง
คือวนออก
บอก ยังบอกครับ
เอาเงินมาหน่อยก่อน
เอาคือเอาหน่อย
เอาที่โอนให้เขาแหมผมไม่เงินตด
ต่อไปเนี่ย
ขอการใช้เอาเงินมาแจกพี่น้อง อันนี้เอาเงินจะพาจะพาพาลูกกลับเด้อ
เป็นยังกำลังจะ
ไหนมาบัว
บัวยุบ
อ๋อ
มันก็มาถ่าเอาผู้เดียวโลดตัว
อันนี้นะพี่ซื้อมาจากราศีสไลด์
มันกลับ
เอาบัวบ่
ใช่พี่ผ่านราศี
เขาตั้งแต่
บักหลายเด้อ
อยากน้ำเลย
กินข้าวแล้วบ่พี่กินข้าวเช้าแล้วบ่
ตำบักหุ่งแซ่บๆดี
ย่างจ้ะ
พากันแวะกินข้าวบักอันอิหยังก็อาหารใต้นะ
ใช่
แซ่บอิ่มหลายมั้งมา
เลยอิ่มแล้ว แต่ตำบักหุ่งแซ่บ มีแก้มแซ่บ
สามสี่นี่ล่ะ
อู้แต่เอื่อยอยู่เบิดมือเบิดเว้นกันเลยแค่นั้นมือละคลิปหนึ่ง
นั่งอยู่หมองเดียวเลย พี่เปานั่งอยู่หมองเดียวดิ
เอาที่ เอาพี่ทายเอาหน่อยเถอะ
มันเมื่อย
มันหอดเสาเนาะ
โอ้จักเมื่อยเสียดายนั่งอยู่ซื่อ
พอกาดแดนมันหลาไหมค่ะ
เมื่อคืนก็จะกินแมงไหม้ไปนำ
แล้วทีนี้เราเดินไปเดินมาอย่างนี้เราก็เหนื่อยแล้วก็โอ๊ย
แมงไหม้หลาย
มื้อนี้อยากจ้างแอดมินมายืนถ่ายให้อยู่ให้จักฮอด
เฮ้ยกินจนเบิดเลย
เออเลิศ
อย่าง
ค่ำเนาะ
เด้อแต่
จับ
เนาะ
ว่าของพี่สอนน่ะแกลงแต่ละวันน่ะ
เลย
แล้วว่าอ้วนด้วย
2-3 หมื่นแม่
ไม่อ้วนอ่ะ
ถือมาจานบางอย่างหนึ่ง
หึ
เลิศ
ถือมาจานบางอย่าง
โอ้
อยู่เดีย
หนึ่ง
ยมื้อนั้นข้อยมาผู้เดียวครับ
นิดเดียวเองแต่ว่าหนูตัก
มานั่งเฝ้าอยู่นี่ประมาณ 10 กว่าคลิปอะ
หนูกินข้าวแค่ทัพพีเดียวเองนะ
ปีว่าหันที่เพิ่นจ้างหมอลำน่ะ
แต่ว่าอันนี้หนูตักมานิดเดียวเอง
ตอนเที่ยงก็จะไปนอน
เชื่อไหมว่าน้ องน้ำหนัก
ทางบ่อยากนอนยอดวิวขึ้นดี
มีก็บอกหางออกเลยลูก
นิดหน่อย
อีหลานะเท่าไหร่เขาอ้วนดอก
47
อืม
สามบอก
ไม่ 40
39บ่
นี่แหละตัวนี้ล่ะ
40 43หรือเปล่า
โอ้ย
42
42
ไม่ 45หรือเปล่า
42สิซ้ำ 42
เออ
ซื้ออะไรก่อน
42สิสั่งอัน
45
42สิสั่งมืออันลาเปิดวงโค้งหน้าลา
45 โล
42
จะเขาไปเลย บ่งามแต่งหน้าบ่เขา
สี่ หนักเท่าไหร่หนัก 45
อ๋อ แต่จ้อยเนี่ยขึ้นแตงหนาพวกเขา
บ่งาม
อืม ต้องแบบว่ามีน้ำมีนวลเนาะคือมีน้ำมีนวลเนาะ
แล้วตอนนี้หนักเท่าใดบัดนี้เอาสรุป
45
นั่น
เออ
45โล
ป๊าด
พอดีล่ะ
50
46 กับพองามๆ
45
ห่างจากเฮาประมาณ70
เป็นหยังอ่ะ
45
ได้เครื่องนึงของแม่เลย
เครื่องนึงก็แม่ กินส้มตำไม่เจอแม่อร่อยมาก
แม่ส้มตำอร่อยไหมแม่ แอปแอป
ไม่ได้ไปกับพี่จี้เหรอ
อร่อยมาก
แม่มันอร่อยเพราะปลาร้าปากแดงไงแม่ เออปลาร้าปากแดงไงแม่ สี่
โหดโพเนาะ
มีผู้เหมาไว้ไปมือนี้หรือว่าของแต่หมู่บ้านหรือว่าตั้งแต่หมู่บ้านยกหย่อนมามือนี้ ตำนั่นล่ะ
คิดถึงแม่ปีแม่ปีไม่สบายนะเมื่อคืนแม่ปีไม่ได้ขึ้นเบอร์เสร็จ
ตำฟรีอีกไหมวันนี้น่ะ
พี่มี
ไม่ถือว่าทำมา
ขึ้นหอนแห้งๆเพราะเราเตยเพลง เราเตยเพลงอันเนี้ยก่อน
เมื่อเช้าผีเต็มหน้าเวทีเลยเมื่อเช้า
ปลาตะเก้าพนมรุ้งอะนะมวน
เมื่อคืนนี่ป้าดจะมาคนกะหลายอยู่แต่ว่ามันกว้างคักแหม
มันหลายอยู่แต่บ่ได้ติบ
มันกว้างครับ
เออแล้วแมงก็เยอะ
เด้แมง
แม่งหลายแห้ง
คิดเบิ่งว่าย่างเขางานเมื่อคืน
กัดอุ้งอิงเลยขาโปเบิด
ยุ่งกะไร
ก็จนว่าเมื่อยเมื่อยย้อนอันนั้นนำล่ะก็ได้กลับมา
แม่งหลายอีหลี
แต่ว่าแม่
มันมีแมงอยู่
พากันกินกับอุงอิงไปเบิด
มันมีแมงก็เพราะว่าอยู่แต่มันมีแล้วมันกัดไหม
แม่ง
มันกัด
แม่ง
โอ้ยเจ็บพอ
แม่งมันกัดแมน
อยู่น้ำจนมาแจ้งเลยค่ะเจ้า
แล้วยิ่งอันนี้นะของผู้หญิงนะมันเข้าไปใช่ไหม
ไม่ใช่ อุ้งอิงน่ะใส่ถุงน่องไงมันบาง
เข้าไปแล้วเนี่ย
หืมไม่ได้ใช่บางเลยใช่หนาอยู่
มันก็กัดไงมัน
แต่มันแสบ
โอ้ยมันแหลมเด้แม่งมูนี่
ตัวมาตีนหนูบวมไปเลย
หนาปานใดมันก็ซีเข้าได้ดิมันแหลมกางเกงยีนมันน่ะมันก็กัดเข้า
แล้วทีนี้พอมันเข้าตรงเนี้ยเข้าตรงคอเนี่ยโอ้โห
แมง ตัวขี้เคี้ยวจับกัดเจ็บ
โอเคครับพี่น้อง